พักสองพี่น้องกำลังได้3 กิโลนี่ละย่างครับผม อ้าว เบิ่งพี่น้องเอ้ยบาน งามไหมครับผมพี่น้องมาหลายครับผมพอเตะขอเก็บพอ ครับผม พูนสุดผลพี่น้องเอ้ยบาน พอเตะขอเก็บมันได้ครับผม มีขึ้นมาหลายครับ พี่น้องพอเตะ ไปนี่ครับผม อ้าวพอเตะมากับพี่กับน้องมวนขนาดครับผมมื้อนี้พอให้ผึ่งแดงน้ำครับ บุญตาพอเตยเด้อบานเห็นเห็ดผึ่งเขาสีชมพูเลยครับผม สุดยอดเลยครับ
เอาน้ำแน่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 
เบิ่งพี่น้อง อุ้ยพอเตยบ่ได้เก็บหรอกครับผมเต็มตาแล้วครับผมให้พี่น้องเพิ่นเก็บ สวัสดีครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาทุกคนทุกหม่องบอนครับผมทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกขึ้นป่าขึ้นเขาคือเก่าครับผมมื้อนี้แต่ขึ้นเขาสูงแฮงครับพี่น้อง กำลังขึ้นมาฮอดหลังภูจองครับผม พาพี่พาน้องขึ้นเขามื้อนี้ครับผม ว่าพ่อเตยจะโชคจะหมานบ่ครับ มาหมายใหม่ๆครับผม พามาชมทะเลหมอกน้ำครับผม ขึ้นเขาสูงครับมื้อนี้ภูจองครับผม ครั้งแรกของพ่อเตยเด้อพุ่น แนมลงไปข้างล่างครับผมบ่มีหยัง ทะเลหมอกครับผม แนมไปบ่เห็นบ้านเห็นป่าไม้เลยครับทั้งลุ่ม ขึ้นเขาสูงครับมื้อนี้ มาลุ้นมาชมมึงกับพ่อเตยเบิ่ง ว่าจะหมานบ่ครับไปลุ้นไปชมนำกันไปลุยนำกันเลยครับผม พักสองพี่น้องกำลังได้3 กิโลนี่ละย่างครับผม
แม่นอยู่บ่4 กิโลครึ่งอยู่บ่
หมู่เพิ่นว่า4 โลกว่าครับผม4 โลกว่าเพิ่นว่าครับผม เอาพาพี่พาน้องชมบรรยากาศซื่อๆแล้วครับมื้อนี้พ่อเตยบ่ฮู้พิกัดครับผม พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศสวยๆครับ เฮ้ยก็เห็นให้ปวกตาบระบาดนี่ สวยๆเลยครับผมปวกตาบจะได้คือดวกน้อยแท้ครับผม อ้าวมันหมานแล้วครับผมปวกตาบครับ ขึ้นภูจองกันมาพ้อปวกตาบแล้วครับผมถึงว่าครับผม เก็บโหลดเพิงบางบานละ อู้ดอกสวยๆครับผม
นี่ดอกงามเลยพี่
เบิ่งผู้ครับเพิ่นได้ผม
โอ้ย
สุดยอดครับผม ขึ้นผู้จองมือนี่พี่น้องดุนก็พอเตยเบิ่งว่าจะมาหน่อยมาหลายครับผม เฮ็ดเผิงเลือดก็มีกันตัวครับผมผู้จองครับผม สองดอกแรกแห่งมันครับผม ปาด โงกผู้จองเห็นแล้วครับผม สองดอกแรก งามๆครับผม พอเตยเตะปีนปลางางปียิงเลยครับผม มันหมานครับผม สวยๆเลยครับ พอเตยพ่อแล้วโงก ผู้จองแล้วครับผม สามจุ่มกับสองไข่ครับ มันหมานครับผม โอ้งามๆครับผม
แล้วใครมัน
นี่เด้นี่
เดี๋ยวเราบอก
สองไข่ครับผม งกเหลืองครับเบิ่งพิสูจน์ก่อนเหลืองอยู่ครับผม เอาตัวนี้คือเป็นตะเปาะไอ้สิเนาะบานแมนบ่ แมนอยู่ครับผม มันหมานครับ พูดครับผมเพิ่นเห็นอยู่พูดครับผม
โอ้ย
เพิ่งบักวาครับผม
เปิดไปตองให้เบิ่งเลยนี่
ใช่ครับผม
นี่ครับ
ป๊าดอุ้ยแมนตัวครับผม ผมขอ
สุดยอดสุดยอด
ให้เพิ่นเจ็บครับผม เพิ่นเห็นพ่อเต้ยตาบ่ดีครับผมพ่อเต้ยเห็นอยู่ครับพี่ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวพูด
แม่นเพิ่นออกน้ำโพ่นนะครับผม นี่ร้องครับ สวยๆเลยครับผม พี่น้องเพิ่นก็มาน้ำกันครับป่าลุง สูงต่ำพ่อเต้ยเนี่ยครับมาน้ำกันครับผม โอ้ยงามๆเลยครับผม
หลายๆนี่เนาะ
แม่น สุดยอดเลยครับ ป๊าดดอกนี่ก็สวยครับผม อ้าว พาลูกพาหลานหาเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ขึ้นมาครั้งแรกครับผมผู้จองครับ เพิ่งเลือดสวยๆครับผม หลุนไปครับพ่อเตยครับ แม่เตยพ่อได้มาครับพ่อเตยขึ้นเขาสูงครับมัน พาดกระแม่นครับผม เพิ่งเลือดเพิ่งขาลายครับผม มันหมาเลยครับ อ๋อเพิ่งว่าก็มีเด้อพี่น้องบาดออกน้ำกันครับผม ลุงก็เอิ่นอยู่ครับผม ปาด มันหมาน มาเด้อครับผมโอ้ เพิ่งว่าครับผมสวยๆ พ่อเตยเห็นเพิ่นเพิ่งเลือดเป็นกลุ่มมาก่อนเลยครับผม ปาดขอตัดลมมาก่อนครับ มันหมานครับผม สวยๆมีแต่ดอกสวยๆครับผม แม่นเบิร์ดครับผม โอ้ยกลุ่มไปก่อนเลยครับผมบัด พ่อเตยขอเก็บก่อนครับ สวยๆครับผม งาม งาม ผมลุงกับเอิญครับผม ปาด งามเลยครับผมเฮ็ดเพิงวาครับผม ออกน้ำกันครับผม ลุงกับเอิญพ่อเต้ยครับผม ปาด เฮ็ดเพิงวาครับผม งาม งามครับผม สวยๆเลย โอ้ย ออกน้ำกันเลยครับกับเห็ด เพิง เลือดครับผม อ้าวพ่อเต้ยมากับพี่กับน้องมวนขนาดครับผมมื้อนี้พอให้ผึ่งแดงน้ำครับออกน้ำกันเลยครับผมพุ่นเจ็บลุงเจ็บเจ็บ มันหมานคู่คนครับผม เอาลุ่นเบิ่งว่าพ่อเต้ยจะเต็มตาบ่อุ้ยมาแดงปลาลิสติกครับผม ฮัด มันหมานครับผม งามๆเลยครับ ลุงพ่อเต้ยก็จมขนาดครับผม บุก ลุงเอ้ย มันหมานครับพุ่น เอาลุย
ข้าเครือไปไว้แล้ว
ได้แน่ทั่วหน้าทั่วตา
พี่ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเบิ่งสิเก็บให้เบิ่งโอ
อ้ายผู้ขาครับผม้
ยพี่ครับ เอ้
อ้ายผู้ขาเอาแล้วบานนี่
ย คักแล้วพี่น้องเอ้ยชุด
อุ้ยผู้เต็มเงาเลยครับผม
โอ้ยชุดยอดเลยพี่ เต็มเงาใหม่เลย
สุดยอ ดโพดแห้ง เอาหาลุงหา
นี่
ป้านี่พ่อเต้ยจะเอามองเงาของพ่อเต้ยได้บานพี่ แม่นเบิดครับผมพี่ อุ้ย ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิกฝ่าวเด้อป้าลุงเอ้ย
ไม่เก็บเลยเนี่ย
เจ็บแบ่งๆกันเจ็บครับผม
ไม่เก็บเลยเนี่ย
สุดยอดครับ
บักร้านไส้ เจ้าร้านไส้ไฟนี่
ป๊าด สุดยอดครับผม เอา
เรื่องเราว่า
ป้าลุง มาน้ำกันครับขึ้นผู้จองครับมื้อนี้ แม่เตยพอบ่มานำพ่อเตยเลยขึ้นผู้จองเบิ่งมากับป้ากับลุงครับผม อุ้ยมาคักมานี่แถวบ้านเฮ็ด
บดดินครับ
ดงเฮ็ดบดดินครับผม บื้อบื้อบ้าบ้าแน่ผุนป้า
เก็บบ่ทันแล้วอยู่พี่
ลุงพ่อเตยลุยอยู่ครับเจ็บหมดแล้วอยู่ครับผม เอาบุกบุกบุก
เอ้ย
เอาพ่อเตยก็ใกล้จะเต็มตาเลยเด้อพี่น้องบ้าน สุดยอดครับผม เอ้ยฝนก็ตกขนาดพี่น้องป้าดสวยเลยครับ ป้าดเพิ่งเลือดคักของเพิ่นอีหลีครับผม ดอกบานดอกเถาก็มีครับผม สุดยอดก็เพิ่นอีหลีครับผม เออคักแห้งครับผม เพิ่งเลือดเพิ่งขาลายครับผม ผู้จองครับ สุดยอดปาด สมพรรษาพลืออีหลีครับผม สุดยอดเลยครับ สมซาสมลือครับผม ผู้จองครับผมปาด วือบ้าบขอโทษขออภัยเด้อครับผม มวนแห้งครับผม ญาติกับ ลุงกับป้าครับผม เป็นได้ลุงเอาเลยลุง จัดได้เพิ่งเลือดครับผม อันสวยๆครับผม ออกหลากหลายคือกันครับเห็ดผู้จองครับผม ปาด สมราคาเพิ่นว่าครับผม พี่สีชมพูพี่น้องเอ้าม่วนแน่เด้อครับผมมื้อนี้ เอ้ยสีชมพูครับพอเจอเห็นแล้วครับผม มาพ่อน้ำมูแล้วครับผมสีชมพูบาดนี้ นี่บอกเพิ่นความสวยงามเพิ่นครับผม เบิ่งครับพี่น้องพอเตยมาแซวเลยครับผม ม่วนแน่งปานเอาบุญครับผมพุ่น แม่นเบิดครับพุ่น
ขอฟ้าโลด
ฟังเสียงปีบเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ยบาน งามไหมครับผมพี่น้องมาหลายครับผมพอเตยขอเก็บก่อน ครับผม ครับผม พูนสุดผลพี่น้องเอ้ยบาน พอเตยขอเก็บก่อนเด้อครับผม มีเพิ่นมาหลายครับ พี่น้องพอเตยเสียครับ ปากยังไม่ครับผม พี่น้อง กระพาสีอยู่ครับผม ไปใส่มีบ่เลยครับผม หมูหลายแห่งครับผม ขอให้ อย่าเพิ่งด่าบ่เถอะเด้อพี่น้อง สาลีเพิ่นนี่ผู้จองครับ ขอบคุณพระยังมีลุง ป้าอาเด้อขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาครับผมพาดเพ่น แม่นเบิดพี่น้อง เป็นเบิด แม่นเบิดครับผม เป็นเรื่องนะครับ ครับ ขอบคุณพระยังมีลุงป้าครับ ฝ่าเองเด้อครับขอโทษขออภัยเด้อพอเถอะเก็บฝ่าเองครับผม หมูเพิ่นหลายแห้งครับผม พาดเพิ่นครับผม สกปรกเนี่ยครับผม เงินเบิดครับผม เก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อน พาด ป่าลุงพ่อเตยเอิญครับผม พ่อเตยกำลังมานะเพิ่น สุดยอดครับผม มันหมานครับผม ให้มันหมานกูคนเด้อ พี่น้องป่าลุงกูคนให้หมานกูคนเอาบุกบุกบุก แดงครับสวยๆดอกนึงครับผม หมูกระจักไปใช้เน่ครับผม เอาเอิ่นหากันเสนอเพื่อนโพดแล้วครับ มันหมานเลยครับ จะเต็มตาแล้วครับผมนี่ละงูพ่อเตยเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วครับ โอ้ขาแข้งครับผม พี่น้องพ่อเต้ยลุยขนาด ทั้งนี้พ่อเต้ยก็จะลุยครับผม เห็ดบดดินครับบานนี่ ปวดพ่อบักโม่บักแตงครับผม
แมนแมนแมน
ป้าดเห็ดบดดิน
บ่ได้ของเก็บแน่
ปวด พ่อบักโม่บักแตงครับผม ป้าดครับผม
นั่งมาพอแท้นี่แม่นหรือบ่แม่นแต่ว่านั่งเบิ่งอยู่ นั่งบ่บายขึ้นยึดขึ้นมาหัวเฮ็ดนี่ตัวนี่ว่าเมียน
แม่นเบิดครับผมพุ่น เอาลุยลุยลุย พอเตเต็มตาแล้วครับผม ก็ใช้กระเป๋านี่ก็เก็บเห็ดบดินใส่ถุงก่อนครับผม
เอาน้ำแน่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 
เบิ่งพี่น้อง อุ้ยพอเต้บ่ได้เก็บหรอกครับผมเต็มตาแล้วครับผมให้พี่น้องเพิ่นเก็บ เถอะครับผม พูดไปแล้วครับผม
เพ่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 ใช่ละใช่ละใช่ละ
อ้าว
ใช่ละใช่ละใช่ละ
ไป
ไป เก็บเอา
เผิ้งกระด้งสวยๆ ครับผม งามๆ เลยครับ เผิ้งกระด้งครับผม สวยๆ เลย ดอกสวยๆ ดอกครับผม ปาด กระด้งครับผม บุญตาพ่อเต้ยเด้อ บาดเห็นเห็ดเผิ้งเขาสีชมพูแล้วครับผม สุดยอดเลยครับ ปาด ดอกนี้ครับผม งามๆ เลยครับผม เอา ขึ้นภูจองมาครั้งแรกครับผม ถือว่าหมานครับ ปาด อ้าว เห็ดเผิ้งสีชมพูเป็นขวัญตาพ่อเต้ยครับผม ปาด ถือกระแมนครับ อ้าว ภูจองครั้งแรกก็มี ได้เห็นนำหมู่แล้วครับผม เผิ้งเขาสีชมพูครับผม งามๆ เลยครับ สวยเลยครับผม สวยงามแฮงครับ โอ้ย สมเพิ่นว่านางเอกภูจองครับผม งามๆ เลยครับ นี่พ่อเต้ยก็ขอสรุปคลิปเด้อพี่น้อง วันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ครับผม นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกขึ้นป่าแต่พ่อเต้ยผู้เดียวครับผม ขึ้นภูจองครับผม ครั้งแรกครับผม หมานครับผม ผลงานของพ่อเต้ยหมานสุดยอดครับผม อาจจะถ่ายคลิปบ่ชัดเจนปานใดเด้อพี่น้อง ฝนกะมินแมดมินแมดมื้อเช้าครับผม พ่อเต้ยเห็นแล้วนะครับ เห็ดเผิ้งสีชมพูครับ นางเอกภูจองครับผม สวัสดีครับผม